โรงเรียนเทศบาลสามวัดท่ามะปรางเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดเทศบาลนครพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองรุ่นที่สอง ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยการสนับสนุนการพัฒนาและโค้ชของมหาวิทยาลัยนเรศวร ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริบทของชุมชนคนจนเมือง โรงเรียนและชุมชนจึงร่วมกันกำหนดเป้าหมายโรงเรียนว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย
โรงเรียนของเรานะคะ มีการใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยมุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาท ทั้งบุคลากรครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง รวมทั้งผู้บริหารจากสำนักการศึกษาเทศบาลนครพิษณุโลก เราให้ความสำคัญในเรื่องของการมีส่วนร่วม โดยเราได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราว่า โรงเรียนของเรานะคะจะเปรียบเสมือนบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย โดยผู้บริหารเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง คุณครูของเรามีความเป็นครูมืออาชีพ ใช้รูปแบบการสอน Active Learning นะคะ โดยที่นักเรียนนั้นมีทักษะการคิด กล้าแสดงออก มีวินัยใฝ่เรียนรู้ ภายใต้เครือข่ายการพัฒนาที่เข้มแข็ง เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาลูกๆของเรา โดยเริ่มจากการพัฒนาปัญญาภายใน ให้เขามีความกล้า มีสมาธิ มีความรับผิดชอบ และเห็นคุณค่าของตนเอง รักเอื้ออาทรต่อผู้อื่น และอยู่ในสังคมแห่งนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ
เพื่อให้การจัดการศึกษาบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ โรงเรียนจึงได้นำกิจกรรมจิตศึกษามาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนานักเรียนทุกระดับชั้น และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแบบ Active Learning หรือการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ สาม ขั้นตอนคือ นักเรียนซึมซับความรู้ ลงมือปฏิบัติ และเชื่อมโยงความรู้ นอกจากนี้ยังได้มีการจัดกิจกรรมบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความสนใจ สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาอีกด้วย
โรงเรียนนำกิจกรรมจิตศึกษามาจัดให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น โดยแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ในช่วงที่ หนึ่ง กิจกรรมจิตศึกษาในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน ในช่วงที่ สอง กิจกรรมบอดี้สแกน ก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย และช่วงที่ สาม กิจกรรม เอ เอ อาร์ และ บี เอ อาร์ ก่อนกลับบ้าน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์แบบบูรณาการเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ตามความสนใจและตามศักยภาพของนักเรียน ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดียิ่งครับ
การเข้าร่วมดำเนินโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกทั้งในด้านนักเรียนครูผู้บริหารโรงเรียนผู้ปกครองและชุมชน
หนูชอบกิจกรรมจิตศึกษาค่ะ เพราะว่ามันทำให้กล้าพูด กล้าแสดงออก ได้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้สามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้นค่ะ
ก็ส่วนตัวหนูที่หนูชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือชมรมอาหารค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหนูชอบทำอาหารอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเลือก อาชอบชมรมนี้ที่สุดค่ะ
มีโครงการจิตศึกษานะคะ ทำให้เด็กนักเรียนมีสมาธิดียิ่งขึ้น มีความคิด เป็นส่วนตัว คือว่าเราไม่ต้องมาคอยบอกให้เด็กทำนู่นทำนี่ เด็กเขาจะมีความคิดของเขาเป็นส่วนตัวของเขาเลย ทำให้แม่คิดว่า สมองลูกของเราตอนนี้ พัฒนาการไปในทางที่ดีนะคะ
นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของโรงเรียนเทศบาลที่สามารถพัฒนาคุณภาพครูและโรงเรียนทั้งระบบด้วยความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงของผู้บริหารความเป็นมืออาชีพของครูและเครือข่ายความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชนจึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับผู้เรียนในทุกๆด้านนำมาซึ่งความภาคภูมิใจความเชื่อมั่นและความศรัทธาของผู้ปกครองและชุมชนอย่างยั่งยืน